ตามที่ผมได้ขอสงวนความเห็นเอาไว้ในการประชุมของคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อมาชี้แจงให้ท่านประธานแล้วก็ท่านสมาชิก ได้ร่วมกันพิจารณาก่อนที่จะให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัตินี้ในลำดับต่อไป ท่านประธานที่เคารพครับ ผมจะใช้เวลาที่มีค่าของที่ประชุมแห่งนี้ไม่มากเพื่อแสดงเหตุผลถึงความจำเป็นต้องปรับลดวงเงินงบประมาณรายจ่ายดังนี้ครับ แต่ก่อนที่จะกล่าวถึงเหตุผลในการตัดงบประมาณรายจ่ายที่ว่าเพื่อใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ตามโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่อยู่ในงบประมาณเพิ่มเติมผมมีข้อสังเกตเบื้องต้นเป็นประเด็นสำคัญว่า แท้ที่จริงแล้ว เราต้องมองภาพรวมของโครงการดิจิทัล ทั้งหมดซึ่งใช้เงินรวมกัน 450,000 ล้านบาท แม้จะมีการลดวงเงินจากเดิม 500,000 ล้าน ว่ามีความเชื่อมโยงกับแหล่งที่มาของเงินที่จะใช้ในโครงการนี้นอกเหนือจากงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมที่เรากำลังพิจารณากัน ในวาระที่2และวาระที่3จะเรียกว่าเป็นการจัดทำ งบประมาณแบบรวมห่อหรือว่าเป็นแพ็กเกจ ซึ่งเป็นการใช้เทคนิค ในการจัดทำงบประมาณที่ไม่ตรงไปตรงมา เรื่องนี้ความเหมาะควรผมจะไม่อภิปรายแต่อยากตั้งเป็นข้อสังเกตให้เห็นถึงความผิดปกติในการจัดทำงบประมาณเพื่อดำเนินการโครงการนี้เอาไว้ สำหรับที่มาของเงินที่จะใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตมาจาก3แหล่ง แหล่งแรกเป็นงบประมาณรายจ่ายปี67เป็นงบปกติ บวกกับงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมที่เรากำลังพิจารณากันในขณะนี้วงเงินรวมกัน 165,000 ล้านบาท 2มาจากงบประมาณปกติปี 2568 152,700 ล้านบาท 3จากงบประมาณปกติปี 68โดยไม่บอกที่มาอย่างชัดเจนเป็นวงเงิน 132,000 ล้านบาท ตรงนี้มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะใช้วิธีให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ทดลองจ่ายไปก่อนตามมาตรา 28 ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ หรืออาจจะออกเป็นงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมของปี 2568 หรืออาจจะจัดสรรวงเงินงบประมาณปี 6 ปกติในปี 2568 ที่กำลังพิจารณาอยู่ในชั้นกรรมาธิการในขณะนี้ก็ไม่ทราบได้ แต่ประเด็นก็คือว่างบประมาณปี 68 ซึ่งต้องใช้เงินประมาณ 152,700 ล้านบาท จนถึงขณะนี้ทางกระทรวงการคลังก็ยังไม่ส่ง รายละเอียดเข้ามาชี้แจงในคณะกรรมาธิการ ของงบประมาณรายจ่ายปี 68 ทั้งที่รับปากว่าจะจัดส่งมาให้ภายใน2สัปดาห์แต่นี่ก็ล่วงเวลามาเป็นเวลา5สัปดาห์แล้วผมเข้าใจว่าคงมีปัญหาแต่ผมจะยังไม่พูดตรงนั้น แต่ทั้งหมดนี้สรุปได้ว่า ค่อนข้างจะฉุกละหุก ชุลมุนชุลเก สมกับที่รัฐบาลบอกว่ามีความจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วน ท่านประธานครับ เงินที่ใช้ในโครงการนี้ทั้งหมดมียอดรวมกัน 450,000 ล้านเทียบ แล้วเท่ากับร้อยละ 2.5 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศที่ตกประมาณ 18 ล้านล้านบาท ในแง่จำนวนต้องถือว่าไม่มาก เพียงแต่ว่า มาดำเนินการในช่วงเวลาที่รัฐบาลก่อนหน้านี้ ใช้เงินในการประคับประคองเศรษฐกิจ ไปถึงร้อยละ 10 ของ GDP ในการต่อสู้ในช่วงวิกฤตสาธารณสุขด้วยการออกพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินรวมกัน 1.5 ล้านล้านบาท อันที่จริง ช่วงเวลานี้ ควรจะเป็นช่วงเวลาของการถอนคันเร่ง ในส่วนที่รัฐบาลจะอัดเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจ เป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลจะต้องปรับลด ไม่ใช่กู้เงินเพิ่มผ่านการขาดดุลอย่างต่อเนื่องพอกพูนจากเดิมที่เคยมีอยู่จนทำให้ยอดคงค้างหนี้สาธารณะของประเทศเพิ่มขึ้นในอัตราเร่ง ที่น่าเป็นห่วงที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ ถ้าท่านได้ดูแผนประมาณการทางด้านการคลัง3 ปีข้างหน้าท่านก็จะเห็นว่า ตัวเลขอัตราส่วนหนี้สาธารณะ เมื่อเทียบกับ GDP มิได้ลดลง ตรงกันข้าม ร้อยละประมาณ68%ถึง69%เมื่อเทียบกับ GDP ซึ่งแน่นอนไม่เกินเพดานที่คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังกำหนดไว้70%แต่ก็ต้องบอกว่าไม่มี แนวโน้ม ที่ตัวเลขนี้จะลดลงในอนาคตอันใกล้ การดำเนินนโยบายการคลังผ่านการทำงบประมาณขาดดุลเรื้อรังและพอกพูนหนี้สาธารณะไปเรื่อยๆแบบนี้ อันตรายครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือการใช้เงินดังกล่าวเป็นการกระตุ้นผ่านการจับจ่ายใช้สอยอุปโภคบริโภค ซึ่งมีลักษณะเป็นลักษณะเฉพาะกิจ และดำเนินการทางด้าน demand side แทนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการลงทุนและการผลิต ซึ่งเป็นการดำเนินการทางด้าน supply side ที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจไทยในอนาคตมากกว่า แม้ว่าเรื่องนี้จะสามารถถกเถียงกันได้ว่าการดำเนินงานทางด้านการดำเนินการนโยบายเศรษฐกิจทางด้าน demand side จะนำมาซึ่งการดำเนินการทางด้าน supply side ในอนาคตได้ก็ตามที อันนี้ผมอยากตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ด้วยเช่นกัน ท่านประธานครับ แต่ถึงแม้ว่าจะมีการผลักดันโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลจะมีความสลับซับซ้อนเพื่อลดความเสี่ยงทางด้านข้อกฎหมายในทางปฏิบัติอย่างที่ผมได้ลำดับความมาก่อนหน้านี้ แต่ผมก็อยากจะชื่นชมรัฐบาล ในการตัดสินใจที่ยอมใช้วิธีงบประมาณปกติ ในการใช้เงินทำโครงการนี้ผ่านงบประมาณปี 2567 ผ่านงบประมาณปี 2568 เพื่อให้ทางฝ่ายนิติบัญญัติได้ตรวจสอบเพื่อความรอบคอบโดยไม่ใช้การเงินกึ่งการคลังที่ให้สถาบันการเงินของรัฐดำเนินการจ่ายเงินไปแทนก่อนและไม่ใช่เป็นการออกพระราชกำหนดกู้ยืมเงินมาใช้ในโครงการนี้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าการผ่านให้ความเห็นชอบงบประมาณที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้จะไม่มีความเสี่ยงทางด้านการเงินการคลังในอนาคต ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่ผมอยากจะเรียนต่อไปก็คือ การดำเนินการโครงการนี้นอกจากประเด็นทางข้อกฎหมายซึ่งมีความสุ่มเสี่ยงว่าจะขัดกับพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐขัดกับพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณรวมทั้งพระราชบัญญัติเงินคงคลังและพระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะรวมทั้งรายละเอียดในภาคปฏิบัติที่อาจจะมีช่องว่างรูโหว่ทำให้โครงการนี้ไม่ได้ผลเต็มที่อย่างที่ตั้งใจไว้ ผมเข้าใจว่าในประเด็นนี้ท่านกรรมาธิการท่านอื่นๆก็คงได้แสดงความคิดเห็นไปแล้วผมจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ โดยสรุป ประเด็นข้อกฎหมาย ในการดำเนินนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตยังเป็นปัญหาอาจจะต้องส่งไปให้มีการตีความโดยองค์กรอิสระ ตามรัฐธรรมนูญในอนาคตแต่ผมคิดว่าประเด็นทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ประเด็นทางด้านการเมืองก็ควรให้ความสนใจไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ผมขออนุญาตท่านประธานพูดถึงประเด็นทางด้านเศรษฐกิจ โดยจะไม่รบกวนเวลาของที่ประชุมมาก ประการแรก ถ้าเราดูวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในบ้านเราในช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงปี 2529 ถึง 2500 ประธานโทษครับ ปี 2527 ถึงปี 2529 ที่มีการลดค่าเงินบาท และช่วงปี 2540 ถึง 2542 ที่มีการลอยตัวค่าเงินบาท สิ่งที่ควรตระหนักก็คือ วิกฤตที่เกิดก่อนหน้านี้ มีความแตกต่าง ไปจากสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ ที่อาจจะพัฒนากลายเป็นวิกฤตในอนาคตได้ ทั้งนี้เพราะ รากเหง้าของวิกฤตเศรษฐกิจการเงินที่สำคัญก่อนหน้านี้ เป็นเรื่องของหนี้ต่างประเทศภาครัฐ และหนี้ต่างประเทศภาคเอกชน จนทำให้ต้องมีการปรับระบบอัตราแลกเปลี่ยนด้วยการลดค่าเงินบาทในปี 2527 และการลอยตัวค่าเงินบาทในปี 2540 แต่สำหรับ คราวนี้ รากเหง้าของปัญหา เป็นเรื่องของหนี้สาธารณะและหนี้ครัวเรือน ซึ่งเป็นเรื่องของเงินบาท ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินตราต่างประเทศ ที่สำคัญเชื่อมโยงกับการบริหารทางด้านการเงินการคลังของรัฐโดยตรง ซึ่งต้องบอกว่า เราไม่เคยมีประสบการณ์ในการจัดการปัญหาแบบนี้มาก่อน มาถึงตรงนี้ ผมอยากจะเสนอให้ทางการที่เกี่ยวข้องศึกษาบทเรียนจากสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิกฤตที่เกิดขึ้นในประเทศกรีซซึ่งกลายเป็นวิกฤตค่าเงินยูโรไปด้วย แม้ว่ารายละเอียดของสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะแตกต่างกับบ้านเราในขณะนี้ แต่ความเหมือนที่เกิดขึ้นเหมือนกันก็มองข้ามไม่ได้ ประเด็นที่ 2 ถ้าหากเรามองให้ลึกลงไปในงบประมาณที่จัดทำในอดีตปัจจุบันและในอนาคต ขณะนี้เราจะเห็นตัวชี้วัดอันหนึ่งที่เป็นอันตรายซ่อนเร้นอยู่ นั่นก็คือ อัตราส่วนระหว่างรายจ่ายดอกเบี้ย เทียบกับรายได้ที่รัฐบาลจัดเก็บในแต่ละปี ถ้าหากดูแบบคร่าวๆ จะเห็นว่างบประมาณรายจ่ายปี 67 มีรายจ่ายเพื่อชำระหนี้ภาครัฐ 346,000 ล้านบาท ตัวเลขกลมๆนะครับ ในนี้เป็นการชำระคืนเงินต้น 118,000 ล้านบาท เป็นการชำระดอกเบี้ย 227,000 ล้านบาท หรือเท่ากับร้อยละ 8 ในขณะนี้งบประมาณที่เราทำเป็นการจ่ายดอกเบี้ยร้อยละ 8 ของประมาณการที่เป็นรายได้ที่รัฐบาลจัดเก็บในแต่ละปี ในขณะที่งบประมาณรายจ่ายปี 68 ซึ่งกำลังเสนอให้คณะกรรมาธิการพิจารณาอยู่นั้น มีรายจ่ายเพื่อชำระหนี้ภาครัฐ 410,000 ล้านบาท เป็นการชำระคืนเงินต้น 150,000 ล้านบาท ชำระดอกเบี้ยอย่างเดียว 260,000 ล้านบาท หรือเท่ากับร้อยละ 9 สรุปแบบสั้นย่อก็คือ เราจ่ายดอกเบี้ยในแต่ละปีในงบประมาณรายจ่ายประจำปีเกือบเท่าร้อยละ 10 ของรายได้ที่เราหามาได้ ทั้งนี้โดยไม่ต้องบอกว่าในการทำตัวเลขก็มีการตุกติกเล่นกลเพื่อทำให้ตัวเลขที่เป็นรายจ่ายเพื่อการบริหารหนี้ของภาครัฐต่ำกว่าความเป็นจริง ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นอันตราย ถ้าหากแนวโน้มยังมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ ประเด็นที่ 3 ถ้าหากมองตัวชี้วัดที่สำคัญอีกตัวหนึ่งคืออัตราส่วนระหว่างงบจ่ายลงทุนกับยอดขาดดุลงบประมาณ ในขณะนี้และในอนาคตอันใกล้นี้ ถ้าดูแบบคร่าวๆเราจะเห็นว่างบจ่ายลงทุนในงบประมาณปี 67 จำนวน 710,000 ล้านบาท ในขณะที่การขาดดุลงบประมาณ 693,000 ล้านบาท เช่นเดียวกับงบประมาณรายจ่ายปี 68 ซึ่งมีงบจ่ายลงทุน 98,000 ล้านบาท เทียบกับการขาดดุล 865,700 ล้านบาท แม้ว่างบจ่ายลงทุนดังกล่าวจะไม่น้อยกว่า20%ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีและยังมียอดสูงกว่างบขาดดุลงบประมาณในแต่ละปีก็ตามที แต่นี่เป็นสัญญาณเตือนภัยที่ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ ทั้งนี้เพราะยังไม่ต้องพูดถึงนิยามของงบจ่ายลงทุนของสำนักงบประมาณที่ยังมีข้อถกเถียงว่าเหมาะสมหรือไม่ เป็นการบิดเบือนเพื่อให้ตัวเลขงบจ่ายลงทุนสูงกว่าที่ควรจะเป็นและคำนวณงบจ่ายลงทุนที่นำโครงการร่วมทุนภาครัฐและเอกชนหรือโครงการ PPP บางรายการมารวมไว้ในงบจ่ายลงทุนอีกต่างหาก ความผิดปกติที่ชัดเจนมากก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปี 2567 และงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณปี 2567 ที่พวกเรากำลังพิจารณาให้ความเห็นชอบอยู่ในขณะนี้ เพราะเป็นการทำงบประมาณขาดดุลสูงที่สุด จนติดเพดานการทำงบประมาณขาดดุลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีปกติและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณปี 2567 ทำให้มียอดขาดดุลรวมกัน 805,000 ล้านบาท ในขณะที่เพดานที่จะขาดดุลได้โดยไม่ผิดกฎหมายนั้นอยู่ที่ 815,000 ล้านบาท จะเห็นว่าเหลือเพดานที่จะขาดดุลได้เพียง 10,000 ล้านบาทนั่นเท่ากับว่าการใช้จ่ายงบประมาณแทบไม่เหลือช่องว่างให้ทำอะไรได้อีกต่อไปแล้ว ท่านประธานที่เคารพและท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ เรื่องที่ผมกล่าวโดยสั้นย่อดังกล่าวยังไม่รวมภาระทางการคลังในงบประมาณที่รัฐบาลต้องตั้งวงเงินจ่ายสมทบให้กับกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการกบข.กองทุนประกันสังคมปกส.ที่ยังไม่ครบถ้วน ทั้งนี้ยังไม่รวมภาระการคลังนอกงบประมาณตามมาตรา 28 ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังที่มียอดคงค้างอยู่ในขณะนี้1ล้านล้านบาท เช่นเดียวกันมีภาระนอกงบประมาณซึ่งยังไม่มีการบริหารจัดการในขณะนี้อีก3ก้อนใหญ่ ก้อนที่1ภาระหนี้ของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง 110,000 ล้านบาท ภาระหนี้ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย 98,000 ล้านบาท ภาระหนี้สินของกองทุนประกันวินาศภัยที่มีภาระต้องจ่ายสินไหมทดแทนบริษัทประกันวินาศภัยที่ล้มละลายแล้วอีกไม่น้อยกว่าอีก 80,000 ล้านบาท นี่เป็นส่วนหนึ่งของระเบิดเวลาที่จะทำให้ภาคการคลังของรัฐมีความอ่อนไหวจนสามารถพัฒนาเป็นวิกฤตการเงินการคลังในอนาคตถ้าบริหารจัดการกันไม่ถูกต้อง ท่านประธานครับ ผมอยากเพิ่มเติมข้อมูลด้วยประสบการณ์จากประเทศอื่นที่เคยประสบวิกฤตการคลังอย่างรุนแรงเป็นตัวอย่างให้เราเห็นบทเรียนและช่วยกันพิจารณาสักนิด เมื่อเกิดวิกฤตการคลังแล้ว เศรษฐกิจโดยรวมจะซบเซาซึมนาน อัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจต่ำต่อเนื่องและถึงขั้นติดลบ ราคาทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์หุ้นพันธบัตรและอื่นๆจะไม่ขยับปรับตัวขึ้นเพราะขาดแรงซื้อการลงทุนใหม่จะไม่เกิดขึ้น และเมื่อต้องลงมือแก้ไขกันอย่างจริงจังสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการตัดลดงบประมาณรายจ่ายประจำอย่างหนัก งบประมาณรายจ่ายประจำที่มีประสบการณ์จากชาติอื่นที่เขาประสบปัญหาทางด้านการคลังที่ต้องตัดอย่างรวดเร็วและรุนแรงประกอบไปด้วย เงินบำเหน็จบำนาญข้าราชการเงินอุดหนุนชดเชยสินค้าอุปโภคบริโภคเงินสมทบกองทุนต่างๆจะถูกตัดยอดลงมาอย่างรุนแรง ในเวลาเดียวกันจะต้องมีการขึ้นภาษีเพื่อเพิ่มรายได้ภาครัฐและอุดช่องว่างการขาดดุลงบประมาณด้วยการตัดลดงบประมาณรายจ่าย ในขณะที่การจ้างงานการผลิตการออมจะได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างทั้งหมดนี้เป็นเพียงการวาดภาพคร่าวๆและหวังว่า จะไม่เกิดขึ้นในอนาคต ถ้าหากเราดำเนินนโยบายการคลังไม่รอบคอบจนเกิดความผิดพลาดส่งผลให้เกิดความเสียหายร้ายแรงอย่างใหญ่หลวง ท่านประธานครับ ผมขอรบกวนเวลาที่ประชุมอีกเล็กน้อยนะครับผมอยากจะพูดถึงประเด็นการเมืองที่เกี่ยวข้องกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตโดยขอตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ดังนี้ 1. โครงการนี้ เนื่องจากเป็นเรือธงของพรรคเพื่อไทย และพรรคร่วมรัฐบาลในการแถลงนโยบายต่อ รัฐสภา ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้น เป็นการบริหารจัดการที่ดำเนินไปในลักษณะที่นำเป้าหมาย มาสร้างความชอบธรรม ในวิธีการที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้น อันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมาก ประเด็นที่สอง จะมากหรือน้อย ก็ปฏิเสธไม่ได้ ว่านี่เป็นนโยบายในการหาเสียงก่อนการเลือกตั้ง ที่สร้างภาระทางการคลังในอนาคต และอาจจะเป็นตัวอย่างให้รัฐบาลในอนาคตใช้นโยบายการคลังแบบสุ่มเสี่ยงเช่นนี้ อันที่จริงยังมีประเด็นมากกว่าที่ผมอยากจะสรุป อันที่จริงยังมีประเด็นมากกว่านี้แต่ผมอยากจะขอสรุปสั้นๆเพียงแค่ว่า ด้วยเหตุนี้ เพื่อให้การดำเนินงานนโยบายดำเนินตามนโยบายด้วยโครงการดิจิทัลวอลเล็ตดังกล่าวลดความเสี่ยงที่จะเกิดวิกฤตการคลังในอนาคต ผมจึงเสนอให้ลดวงเงินในงบประมาณรายจ่ายประจำเพิ่มเติมประจำปี 2567 จากเดิม 122,000 ล้านเหลือเพียง 50,000 ล้าน และลดการขาดดุลจากเดิม 112,000 ล้านเหลือเพียง 40,000 ล้านบาท การลดวงเงินและลดการขาดดุลดังกล่าวผมเชื่อว่ามีความเหมาะสมสอดคล้องกับภาระทางการคลังที่ตึงตัวอยู่ในขณะนี้ แม้การเสนอขอลดปรับลดวงเงินดังกล่าวอาจจะไม่มากพอ จะทำให้ภาระทางการคลังลดลงอยู่ในระดับที่เหมาะสมก็ตามทีถ้าหากพิจารณาเชื่อมโยงว่าการขาดดุลงบประมาณในงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 และ 2568 อยู่ในเกณฑ์ที่เกินกว่ามาตรฐานที่ยอมรับได้คือร้อยละ 3 เมื่อเทียบกับ GDP การขาดดุลงบประมาณแต่ละปีไม่เกินร้อยละ 3 ซึ่งปัจจุบันประมาณร้อยละ 4 เป็นหมุดหมายที่สำคัญที่จำเป็นถ้าหากต้องการหลีกเลี่ยงวิกฤตการเงินการคลังในอนาคต ท่านประธานครับ แม้ว่าการลงมติให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ในวาระที่ 2 และวาระที่ 3 จะเป็นไปตามเสียงข้างมากของคณะกรรมาธิการที่ให้คงตามร่างเดิมเอาไว้ก็ตามทีแต่ผมก็หวังว่าข้อสังเกตด้วยความห่วงใยที่ผมลำดับความมาตามลำดับจะทำให้เราตระหนักรู้ถึงสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ผมอยากจะสรุปในตอนท้ายว่า ในขณะนี้ มีแนวคิดสำคัญต่อสิ่งที่รัฐบาลกำลังดำเนินนโยบายทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะนโยบายการคลังที่เชื่อมโยงกับงบประมาณรายจ่ายเชื่อมโยงกับหนี้สาธารณะและเชื่อมโยงกับรายได้ภาครัฐในปัจจุบันและอนาคตหนึ่งในนั้นคือโครงการดิจิทัลวอลเล็ต ที่เรากำลังจะพิจารณาให้ความเห็นชอบอยู่ในขณะนี้ มีแนวคิด2แบบด้วยกัน แบบแรก ถ้าหาก รัฐบาล ดำเนินนโยบายเศรษฐกิจ อย่างที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้ และที่จะทำต่อไปในอนาคตแบบไม่รอบคอบรัดกุมมากพอ มีความสุ่มเสี่ยง ที่จะทำให้เกิดวิกฤตการเงินการคลังในอนาคตได้ แบบที่สอง ซึ่งเข้าใจว่าคงจะเป็นความคิดของทางรัฐบาล คือเห็นว่า ถ้าหากรัฐบาล ไม่ดำเนินการนโยบายแบบที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้และในอนาคตอันใกล้นี้จะทำให้เกิดวิกฤตการเงินการคลังในอนาคตหรือมิฉะนั้นก็สามารถหลีกเลี่ยงวิกฤตการเงินการคลังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ผมคงไม่ต้องบอกว่า ผมเห็นด้วยกับแนวทางไหน เรื่องการเงินการคลังและวิกฤตการเงินการคลังเป็นเรื่องใหญ่ ที่สำคัญ เราไม่เคยมีประสบการณ์ในการแก้ไขเรื่องนี้มาก่อน ถ้าหากเกิดวิกฤตดังกล่าวในอนาคตจะสร้างความลำบากให้กับพวกเรา มากเสียยิ่งกว่าวิกฤตเศรษฐกิจการเงินที่เคยเกิดขึ้น2ครั้งในอดีตที่ผ่านมา ผมจึงหวังว่า
อาจารย์ครับ ขออนุญาตสรุปกระชับนะครับ
สรุปแล้วครับอีก2บรรทัด
ยังมีหลายมาตราอาจารย์ครับ
ผมทีเดียวแล้วจบละทีเดียว ผมจึงหวังว่าท่านสมาชิกจะได้พิจารณาเรื่องการให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมฉบับนี้ ด้วยความรอบคอบใช้สติปัญญาเต็มพิกัดโดยคำนึงถึง ประโยชน์ของส่วนรวมเป็นสำคัญขอบพระคุณครับ
คุณครับกรรมาธิการเสียงข้างมากขอใช้สิทธิ์ชี้แจงนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมขอเวลานิดเดียวครับผม